สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะบ่ว่าฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศนะจ๊ะเนาะ มาจะมากินข้าวกับแม่พวงนะจ๊ะเด้อ มากินข้าวกับแม่พวงนะคะ <coughs> โอ้ยข้อไข่แหง เมื่อนี้แม่จ้ะเดี๋ยวแม่พวงสิให้เบิ่ง แม่พวงป่นนั่นป่นกับปูนาแม่จ้ะแซ่บแซ่บนี่ ป่นปูนา ผักกับก็มีผักกัญญา <coughs> ผักกัญญาได้อจ้ะเด้อผักกัญญาแล้วก็ผักผักกระถินอ่อนแม่จ้ะ แล้วก็ยอดผักแป้นแม่จ้ะ แล้วก็บักเขือกรอบ เห็นบ่จ้ะ นี่ไหมจ้ะ มันมีแต่มันมึงเนี่ยเหลืองอุ้ยหุยอยู่แซ่บแซ่บป่นปูนา มาได้จ้ะเด้อ ถ้าคนเหนือก็ว่าน้ำพริกปูนี่แม่พวงอุ่นข้าวฮ้อนๆนี่ มาจ้ะมามากินแซ่บๆกันเด้อ <coughs> มันสิมีเอ็นแคบหมูมากลับไปแต่แม่พวงมากลับ แม่พวงสิกินแบบบ้านๆเฮานี่ป่นนี่แซ่บ อุ้ยแซ่บค่ะมีแต่ไข่ปู ปูนาแม่จ้ะเห็นบ่เห็นชัดนะเดี๋ยวแม่พวงสิหาหยังมาห้องกัน สิบ่เบิดเวลาก่อนสว่าซัวสิได้กิน <laughs> เดี๋ยวแม่พวงจะลองให้มันสูงๆก่อนนะ อยากให้พี่น้องเห็นนำกันมันจะได้อรรถรสแซ่บๆไหมจ๊ะ เอาสูงๆเลยจ้ะเนาะ ของแซ่บๆต้องเบิ่งนำกัน กินกับผักกัญญาไหมจ๊ะฮู้จักผักกัญญาไผฮู้จักผักกัญญาเนี่ย นี่นะจ๊ะเนาะ อ้าวขยับมานี่กล่องข้าว ข้าวก็อุ่นใหม่ๆฮ้อนๆนึ่งฮ้อนๆได้จ้ะ มาจ้ะมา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  มาจวดจาดฟาดบึ้มตัวแม่พวงโอ้ยเอากระดาษไปไว้ใส่บ่ฮู้เออนี่โล นี่แม่จ้ะป่นปูแม่เอ้ยเป็นตาหน้าแล้วในเหลืองอุ้ยหุยอยู่ อืมแซ่บคัก อืม แซ่บคักพี่น้อง นี่แม่จ้ะเบิ่งมากัน นี่ จ้ะมาเลย ดูนี่ นางเอกของงาน ผักกัญญาไหมจ้ะ อืม คุยคำเย อืมอะไร อืม อืมหอม ดู แซ่บ อืม ผักแป้นจ้ะ อืมแซ่บ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่พวงซื้อมาห้าสิบบาทไหมจ้ะ จานละยี่สิบซื้อสามจานห้าสิบ อื้อหือ อ่อนๆแหมน่ะ เกิกบ่ มันจะเย็น โอ้ยโอ้ย คุยอาจารย์มีพวกเห็ดหลายเลยมันบ่เบิดเนาะ อืม กับซุปหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ <coughs> เป็นสมๆหอมๆ แม่พวงมักมักผักแป้น แซ่บไหมจ๊ะอยากกินมาโดนแล้วอืมป่นกะปู อืม เอ้า คือจกเขาดูแท้พี่น้อง เพิ่นว่ากลางคืนบ่ให้บ่ให้กินหลายข้าวนึ่ง มันสิอืด <coughs> อร่อยมากมาย แม่พวงไปซื้อที่เพิ่นต้มเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็มาแกะเอาแต่อั่น <coughs> เนื้อหน้าอกมันแหมจ้ะ กระดองเราก็บ่เอาเราก็เอาช้อนขวดๆแต่มันมัน แล้วก็คั่วพริกคั่วหอมแดงหอมขาวแล้วก็มาตำตำแล้วก็เอาน้ำเอาน้ำซุปน้ำปลาร้าเราต้มแหมมาคนๆคือบ้านเราเฮ็ดอะ แซ่บแซ่บแซ่บเป็นตาหน่ายเลย ป่นกับปูแล้วมันมันหยังมันเลยเป็นเหลืองๆมีแต่มันปู ผักกัญญาคันแม่นอยู่บ้านเราบ่ได้ซื้อกินเดะเนาะ ไปเก็บในป่า มาอยู่นี่ซื้อกิน แม่พวงซื้อมาสองมัดจ้ะ มัดละสิบบาท ผักกัญญาอยู่ตามโคกตามป่าบ้านเราเต็มอยู่บ่ได้ซื้อกิน ได้กินสมใจขนาดแซ่บ อืม อันเนี้ยคั้นส้มก็แซ่บเลยจ้ะ เคยคั้นที่เหนือมันบ่เป็นสงสัยเราเฮ็ดบ่ถูกสูตร อืม อ่อนๆ อิ่มแล้วพี่น้อง หิวแห้งกินเต็มที่อิ่มไว้ <coughs> ได้กินสมอยากขนาดเลยป่นกับปูบ้านเฮา ป่นกับปูนา แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาละค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะป่นกับปูนาบ้านเฮาแม่จ้ะแซ่บแซ่บผักกับก็มีผักกัญญา ผักกระถินอ่อนหน่วยผักกระถินอ่อนแล้วก็ผักแป้นจ้ะแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วก็บักเขือกรอบแม่จ้ะ ข้าวก็ร้อนๆตำป่นกับเผ็ดๆแซ่บขนาดจ้ะแซ่บหลาย กินกับข้าวบ้านเฮานะซะแนวกินมาเฮานะจ้ะมันแซ่บนะจ๊ะเนาะ แม่พูแม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะจ๊ะเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามแม่พวงนะจ๊ะเนาะเพื่อแม่พวงสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะ ก็แม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้แม่พวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเนาะขอบคุณและสวัสดีจ้า